คนที่อยากให้พวกเรามาเป็นปรสิตแอบดูอุงเอิงไปกันบ้างครับ
พี่ใครนะอุ้ยพี่เต็มทีม
เนี่ยฮะ มันเป็นของเราเองแบบถ้าสมมติมีผู้หญิงอื่นมายุ่งกับไปเนี่ยเราหึงปะ
ทุกคนว่าอุงเอิงมาหาใคร
ไปน้ำหวานเปล่าคู่จิ้นหรือคู่จริงอะคู่คุณอะ
เป็น
ขนาดนั้น
บอลเหรอ
เพราะว่าในใจรักเธอคนเดียวมีแต่เธอคนเดียวทำเองได้
ที่นี่มีวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ ที่นี่มีวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ
กดซับสไครบ์ให้ถึง 7 ล้านซับ
กด Subscribe ให้ถึง7 ล้าน sub
สวัสดีครับผมภาณุเอกภาณุอีปิกไทม์อาจจะช้าทุกคนครับมันก็ไม่เช้า10 โมงแต่คือเวลาที่ผมไม่ตื่นนะครับผมจริงผมตื่นบ่าย2นะทุกคนนะผมไม่ต้องมาตั้งเพราะเราว่าผมเป็นคนยังไงทุกคนนะแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่กองถ่าย SPD อีกแล้วครับรอบที่แล้วคุณจำได้ที่ผมไปงานสงกรานต์ SPD จำไหม ผมไปแกล้งทะเลาะกับทีมมาจนแบบโอ้โหแบบคนในยูทูบเบอร์ฮือฮาเลยครับว่าคุณทะเลาะอะไรกันทั้งแฟนคลับ 400-500 คนก็ยังงงนะครับทุกคนแต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหมครับวันนี้เราไม่ได้มาแกล้งทะเลาะกันเหมือนเดิมครับแต่เราจะแกล้งมาต่อยกันฮะ วันนี้ครับหลังจากที่เราทำแอบดูเบสซิมมาหลังจากนั้นครับคนที่อยากให้พวกเรามาเป็นปรสิตแอบดูอุงเอิงไปกันบ้าง ว่าคู่นี้เป็นคู่จริงหรือคู่จิ้นนะฮะวันนี้ผมบอกว่ายูทูบเบอร์ดังๆเต็มไปหมดเลยฮะแต่ที่เราดังสุดน่าจะอีปิกไทม์นะฮะผมพูดเลยโน1ฮะไปโน2นะฮะเราจะทำเป็นการเหมือนกับเรามาถ่ายเบื้องหลังของ SPD เหมือนเดิมครับให้เฟิร์นถ่ายไปเลยแต่เราจะมาดูว่าไปอุงเอิงเขา
ได้
จุกจิกจุกจุกจุกจิกจิกจิกจุกจิกกันยังไงฮะแล้วผมจะไปถามเขาว่าเฮ้ยเราจะมาเปิดโปงว่าเขาน่ะคู่จริงหรือคู่แท้กูจะมาแฉพวกเขาครับทุกคนพูดง่ายๆวันนี้ครับ
คู่จริงคู่เนี้ย
พูดจริงเหรอ
ใช่มันตะมุตะมีน่ารักมากแล้วหน้าเขาเหมือนกันเนื้อคู่
แล้วเราอ่ะ คู่จริงไหม
ไอ้อาจีเราโต
ปลอมอะไร คุณจำคลิปได้เหรอรัก10 ปีคุณก็ยอมรับแล้วนี่
เฮ้ย
10อะไร10 ปี10 ปี ที่รักกัน
ผมล้อเล่นน่ะ
ล้อเล่นเหรอหน้าตาคุณจริงจังเลยนะ
นี่
ตอนนี้ถ้าเราเห็นรถคันนี้สีทองครับคือพี่บี้เดอะสกานั่นเองครับ
ไม่ใช่
คนนี้คือยูทูบเบอร์40 ล้าน 5,000 ล้านชีวิตก็มาฮะไอ้พี่จุน
อุ๊ย อูจุนด้วย
นะครับยูเทโอโปแล้วก็อูจุนนะกับพี่แกเขาถ่ายอะไรกันสักอย่างนะฮะแต่เราไม่ได้สนใจคู่นั้นฮะเพราะว่าคู่นั้นไม่ใช่คู่รักกันนะฮะเพราะคู่พี่อู๋เรา แอบดูเมย์กับอู๋บ้างกูดูทุกคู่แหละวันนี้กูดูหมดอะวันนี้ใครมีจิ้นกันแอบดูหมดอะเดี๋ยวเรามาสารแหน่ฮะนะฮะคนถามเฟิร์นว่าให้ถ่ายอะไรก็บอกไปนะวันนี้ลูกค้าถ่ายเบื้องหลัง
โอเคค่ะ
ยังเนียนฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้คืออะไรมาดูกันว่าพี่อู๋เขาจะลืมล็อกรถไหมทุกคน เฮ้ยเขาล็อกว่ะ เขากระโดดกันทุกคนเห็นป่ะนี่เราแอบดูเขานี่เราแอบดูทุกคู่เลยนะอย่าบอกนะอู๋ซิมไม่ได้สิต้องเบสซิมจริงไหมทุกคนไปแอบถ่ายเนี่ยยืนเนี่ยถ่ายตรงนี้เลยเฟิร์นเนี่ยแอบถ่ายตรงนี้ให้เขาเห็นตัวเนี่ยมีการป้อนกันด้วยดูดิอุ้ย สวีทอ่ะเขายังไม่ได้ยินผมเลยนะขนาดผมส่งเสียงเพื่อให้เขารู้ตัวว่าผมอยู่ใกล้เขาน่ะเขายังไม่รู้ตัวนะครับ
ก็ต้องเหยียบไปรถคันแดง
เดี๋ยวเราจะไปอีก step หนึ่งคันแดงนะดูดิเขาจะเห็นผมไหมเนี่ยเขาโฆษณากันแบบอารมณ์อย่างอื่นดูดิ
เขาเห็น
เอ้ย พี่ครับผมนี่คนอร่อยกูรู้แล้วกูเห็นระยะไกล
กินอร่อยพี่โอ๋นี่อร่อยมาก ผมมีไม่ผมมี challenge ให้คุณผมมี challenge ให้
มายังไงฮะ
คุณต้องทายว่ารสชาติไหนคือรสชาติที่ผมชอบที่สุดและผมให้คุณ 10,000 ถ้าคุณถูกตอบถูกเฮ้ยไปตามหนึ่ง
โอนก่อนได้ไหม เฮ้ยไปวันนี้
เฮ้ยสวัสดีครับว้าวสวัสดีครับท่านเอสว่างไหมครับ
เฮ้ยมาเอาจะมาเอาตังค์
เยลลี่อร่อยมาก
คุณรู้ไหมผมซื้อตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดขาย
เอกมีในใจหรือยัง
นี่แหละเป็นรสที่ผมชอบที่สุดเหมือนกันผมเชื่อพี่อู๋น่าชอบเหมือนผม
ผมเฉลยทีเดียวรสอะไร
ผมชอบแอปเปิ้ลครับ
คุณชอบ
สามรสเลยแอปเปิ้ลมีเหรอ
ไม่มีแอปเปิ้ลมีแต่องุ่น
ซื้อตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดขาย
ไม่มีแอปเปิ้ลโถคุณน้ำทีม ได้เวลาเข้าไปดู Arena Breakout X SPD ทุกคนครับ
แต่ก่อนอื่นค่ะทุกคนก่อนจะไปค่ะตอนนี้นะคะนี่ค่ะ Arena Breakout เขามี patch ใหม่ท่าเรือทหารมาถึงแล้วค่ะทุกคนเราขออนุญาตไปเล่น Arena Breakout กันก่อนแล้วค่อยเข้าเกม SPD จริงๆได้ไหม
ไปซ้อมในเกมก่อนค่อยซ้อมของจริง
ใช่ไปดู
ไปวางกลยุทธ์กันก่อนทุกคนไป let's go นี่เลยครับเกม Arena Breakout ตอนนี้เป็นเกมที่ได้รับรางวัลเกมมือถือที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปีที่มีกราฟิกระดับ Next Gen
เกมนี้เป็นเกม FPS ที่เหมือนจำลองสงครามมาไว้ในมือถือ มีความสมจริง ชิงปล้นเพื่อชัยชนะ แถมยังสามารถสร้างและปรับแต่งปืนได้เองตามใจชอบ และตอนนี้ Arena Breakout เขามาพร้อม map ใหม่ map ท่าเรือ แถมยังมีอาวุธใหม่อีกเพียบเลยค่ะ
เกมนี้การแข่งขันสูงเดิมพันสูงเงินรางวัลก็สูงขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณชนะคุณจะได้ทุกอย่างแต่ถ้าคุณตายก็จะเสียทุกอย่างเช่นเดียวกันอีกอย่างนะครับปืนมีความสมจริงมากแถมยังสามารถเลือกผสมจับคู่ได้กว่า700ลูกแบบเพื่อนำไปใช้กับอาวุธอื่นได้มากกว่า10สล็อตเลยนะครับผม
ในเกมนี้เราสามารถเล่นได้อย่างอิสระจะต่อสู้หรือหนีเอาตัวรอดออกมาเพื่อเอาของไปขายเน้นความรวยก็ย่อมได้มาสร้างอาวุธที่เหมาะกับตัวเราให้มากที่สุดเพื่อลงแข่งขันเอาชัยชนะในเกม Arena Breakout ได้แล้วนะคะวันนี้
มีให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android อย่าลืมไปโหลดมาลองเล่นกันดูนะครับผมทุกคน
ทุกคนคู่จิ้นแต่ว่าคู่เขาไม่อยู่นะเขาอยู่คนเดียวนะแล้วจะแอบดูยังไงนะ
อยู่ไหนอ่ะ
อีกคนนึงก็แต่งตัวอยู่อีกที่หนึ่งนะทุกคน
เนี่ยฮะ
พี่กันที
มันเป็นของเราเอง
อุ้ย
A few moments later.
ใหญ่ผมตื่นเต้น
เดี๋ยวผมแอบถ่ายแล้วเดี๋ยวผมแอบถ่ายเฮ้ยแอบถามเขาตอนนั้นนะตอนเขาถ่ายเสร็จเดี๋ยวลองคุณอยู่ตรงมุมนั้นนะคุณแอบถ่ายผมนะ
อันนี้เยอะ
ให้ตอนแรกอ่ะ
ไม่ถามเลย ไปเขาชอบกินอะไร
ไอลีฟุตบอลลีกที่ยูทูบเบอร์เตะ
จริงเหรอ
ปีไทยทีม
คือแบบเราเนี่ยเวลาแบบรู้ใจเขาแบบอยากกินอะไรเขาแบบเขาชอบกินอะไรรู้ใจตลอดเคยเป็นปะ
เดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาเขาบอกว่ากำลังจะไล่ชวนแล้ว ซึ่งแบบขอถ่ายกับพวก ถ่ายภาพ เข้าขอรูปเดียวของ
อีก
หนึ่งสอง
เขาตามใจตลอด
อีกทีนะครับ
แบบถ้าสมมติมีผู้หญิงอื่นมายุ่งกับไปเนี่ยเราหึงปะ
คิดว่าไม่
คิดว่าไม่
ของจริงหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแล้วน้องยาดานี่คือแบบก็ตอนนี้มีคนรู้ใจยังฮะ ไม่มีจริงหรอ
ใจตัวเอง
แล้วคนบอใบไม้อย่างเงี้ยใช่ไหมบอใบไม้อะที่แบบตัวใหญ่ๆล่ำๆเท่ๆเหมือนมีก้ามาคนนั้นน่ะใครอะ
ผมไม่รู้จักเลยครับ
จริงหรอจริงหรอ
มีแฟนปวดหัวไหม
ไอ้นะฮะ
ผมกับพี่แก๊สอะเพื่อนกันคุยกันว่าแบบจะไม่แต่งงานไม่มีแฟน
อะไรนะภาษาไทยไม่เก็ตอะไรนะ
คุยกันว่าจะไม่แต่งงานไม่มีแฟนเฮ้ยมีแฟนแฟนมีอะมีได้
เอาแล้ววันนี้พี่เมย์มาปะเนี่ย
พี่เมย์มาตอนเย็น
ทำไมเขามาตอนเย็นน่ะ
ถ่ายช่อง SPD เอ้ยอยู่สตู SPD เข้าครัวทำอาหารให้พี่อ๋อ
แล้วคุณเหงาปะเนี่ย
เหงาไหมเหรอ
พี่เมย์ไม่อยู่เหงาไหม
เหงานะ เหงานะ
เฮ้ย แล้วโทรหายังวันเนี้ย
เหงาจริงผมมาติดพี่เมย์นะไม่ใช่พี่เมย์ติดผมเวลาอยู่สตูอ่ะคือผมอ่ะจะแบบผมเป็นคนชอบแบบกอด
skinship ติด skinship
แต่ไม่ใช่แบบแฟนอ่ะไม่ใช่แบบนัวเนียอะไรเงี้ยคือกอดจับมือเป็นยังไงบ้างลูกแบบกอด
ที่
ใช่ให้เขารู้สึก
เคลื่อนไหวอ่ะ
อะไรนะ
ก็ติดเฉยๆรักเขาอะไรเงี้ย รักเขาอะไรเงี้ย เอ้ารักก็รักแบบนั้นไงรักไง
ใครมันมา
ไม่ใช่ รักแบบครอบครัว
แล้วคุณอ่ะวันนี้แฟนคุณมาไหม
ไม่มีแฟน
ไม่เบสคำสิงอ่ะพูดเลยมาเปล่า
ขายปะเนี่ยคุณ
ไม่ถ่ายผมถามไงผมอยากรู้
ไม่มี
อ้าวสรุปยังไงเนี่ยไม่มีกล้องเนี่ยสรุปคุณชอบเขาจริงปะเนี่ย
ไม่ได้ชอบ
อ้าวแล้วที่บอกว่าอายุ30แต่งงานกันเลยคือไง
ไม่ได้ผมไม่ได้
เกี่ยวเลยอ่ะ
เอ้า แล้วพี่แก๊สสรุปยังไงกับพี่อู๋อ่ะ
โอเคผมบินตรงมาเพื่อแจกเงินให้กับยูทูบเบอร์เมืองไทยมีคนที่ เดี๋ยวรอเข้าไปรอข้างในก่อน
เรามีมิสเตอร์บีสมาด้วย
You know content
ทุกคนว่าอุงเอิงมาหาใคร ทุกคนว่าอุงเอิงนั่นไงจริงด้วยมีแล้ว เห็นไหม ทุกคน อะไรอะไรฉันเธอเธอฉันเธอเธอ แอบฟังแอบฟัง ไปแล้ว แต่ว่าฝั่งนี้ใช่ไหมมีข้างในน่ามีคู่หนึ่งที่อยู่ด้วยกันแล้วนะ ชื่อแบงค์ปีกับยาดานะทุกคน
หยิบมือถือขึ้นมาในนี้ทุกคน
ข้างในทุกคน
โทรหาใครก็ได้ให้รับใครรับไวที่สุดผมแจกเงินไปเลยหนึ่งคนใครก็ได้
ดูโทรมาแน่เลย ฮัลโหลว่าไงเหรอ
ทุกคนจะบอกว่าวันนี้วุ่นวายวุ่นวาย
แบงค์ไปไหนอ่ะแบงค์ไปไหนไปไหน
ผมว่ามายืนถ่ายครับสวัสดีครับช่องนี้คือช่องที่ดีที่สุดก็คือช่อง Epic Time
โอ้
ครับผมคืออะไรวะพี่
คือวันนี้พี่มาแอบดูเอ้ย
ตื่น
ไม่มีอะไรพี่ยดาน่ารักมากยดาอยู่
น้องยะอยู่ข้างใน
อ๋อน้องยะ
น้องยะอยู่ด้านในครับ อยากไปล่าท้าผี
อ๋อจริงเหรอจริงปะเนี่ย
ผมขอเย็นเฮียน
จัดไปพูดแล้วนะทุกคน
ไม่ผมขอแบบไปไม่เกิน6 คน
เอาแบบร้อนๆเลย
ตามติดช่วงนี้ผมอยากโดนครับ
โอ้โห
โดนจนแขนหัก
คุณ
เอ็นฉีกแล้วพี่ผมถามจริงพี่เขาแจกจริงเหรอ
จริง
แจกจริงเหรอ
วันนี้เขาเป็นมิสเตอร์บี
มิสเตอร์บี้นะ
มิสเตอร์บี
สาธุพี่รีบๆมาหาผมเถอะผมไม่เอาแล้วเงินรางวัลเลยนะ
อ๋ออันนี้แค่เดินมารอพี่บีใช่ไหมเนี่ย
ครับเจอกันครับ
โอเคเจอกันนะ
สวัสดีครับ
น้องยาคะกำลังกินข้าวอยู่นะทุกคน ส่งให้พี่หรือให้คนข้างหลังกล้องคะ
อุงเอิงหายไปแล้วเราหาอุงเอิงไม่เจอทุกคนแต่ว่าไปอยู่ตรงนี้นะคะ
เฮ้ยเขาอยู่ทั้งคู่เลย จิ้นแบงไป
โอ้ยอยู่กับเสียทั้ง
คุณรู้ใจอุงเอ๋ยแค่ไหน
สวัสดีครับไอยูเจลลี่เนี่ยมีทั้งหมด3รสชาติ
อุ้ยเท่านี้ที่ไม่รู้หรือเปล่า
ไม่เต็มเท่านี้
อ๋อเต็มนี่เท่านี้ก็เท่ากับรู้แบบ 100% เลยดิ
ใช่
เมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์มาเขาว่าคุณอยู่กับเขาคุณนิสัยเด็กน่ารักนุ้งนิ้ง
อุ้ยเขาขายผมเหรอ
เขาบอกว่าถ้ามีคนอื่นมาจีบคุณอ่ะเขาอาจจะหึงและโมโห
แล้วทำไมครับพี่
แล้วคุณรู้สึกดีไหมมีคนหึงคุณอ่ะ
ก็ อาจจะขี้หึงเกินไปครับเพราะว่าในใจรักเธอคนเดียวมีแต่เธอคนเดียว
เฮ้ย พี่บอกใคร
เปล่าร้องเพลงขี้หึงเกินไปในใจ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ร้องเพลงเฉยๆนะทุกคน
เขายังไม่สารภาพเดี๋ยวผมจะแอบถ่ายเขาต่อ มาหาใครอ่ะ
หาท่านประธานอุ้ยหาทำไมคะ
หาทำไมคะ
ได้รับงานมาค่ะ
เฮ้ยเขามาหากันทุกคนดูดิครับทีม
เป็นไง
เขาเป็นห่วงกันด้วยทุกคน ผมว่าของแท้
A few moments later.
ไปน้ำหวานเปล่าน้ำเปล่าหวานเปล่า
จืด มากเลย
ก็แต่ตัวกันอย่างเงี้ยซิม อุ้ยโดนอ่ะเอาเหรอ ทุกคนครับเพื่อนกันไม่ดูแลขนาดนี้นะจริงไหมว่าผมถามคุณจริงไหมครับ
จริงค่ะจริง
คุณเชียร์คู่นี้อยู่เปล่าฮะ
แน่นอนค่ะ
ดูดิเฮ้ย
ทำเองได้
เฮ้ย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  เฮ้ยจูบเลยจูบเลย
ไม่ใช่
ทับทิมอย่ายอม
ไม่ยอม
อันนี้ไม่แสดงนะเขาทำกันเองจริงนะเนี่ยแล้วผมก็ดูอยู่ตอนนี้ทุกคน
ดูแบบไม่แอบเลย
เฮ้ย
อะไรครับ คุณก็มีคู่นี้
เอา
บ้างเร็วเอาบ้างไม่ใช่ทะเลาะกันอย่างเดียวคู่เนี้ย
ไม่ทะเลาะวันนี้ผมมาดูเลยว่าคุณยังไง
ไม่ทะเลาะใช่ไหม
ไม่ทะเลาะครับ
อ๋อนึกว่าทะเลาะ
คู่จิ้นหรือคู่จริงอ่ะคู่คุณอ่ะ
เป็น คู่เพื่อน
เพื่อนอะไรไม่ใช่เพื่อนแฟนบ้า
เป็นแบบว่าอยู่ในสถานะเพื่อนและแฟนอยู่ในสถานะเพื่อนและแฟนอยู่ในสถานะเพื่อนและแฟน
เฮ้ย
ที่สองอย่างไปพร้อมกัน
เฮ้ย
สถานะเพื่อนและ
ระหว่าง
ผมเอาฉากนั้นลงอุงเอิงครับวันนี้คุณทาบัตรทำไมหน้าคุณแดงจังเลยทุกคนหน้าเขาเขินจริง
ระหว่างเพื่อนและแฟน
ตัดอันนี้ออก
เอาพี่เกิน
อุ้ยแต่คุณสองคนอ่ะคือหน้าเหมือนกันรู้ป่ะ
เออคุณสองคนหน้าเหมือนกันจริง
จริงเหรอ
คำว่าคนหน้าเหมือนกันคือเนื้อคู่
ใช่
เนี่ยหน้าผมไม่จริงเหมือนกันเลย
นิสัย
ผมว่าอันนี้ไม่ต้องสงสัยฮะแต่ผมว่าไปสืบคู่ยาดากับแบงก์ก่อนเหมือนเขาทะเลาะกันอ่ะ
ไม่อยากยุ่งเนี่ย
จากเฮ้ยทำไมอ่ะ
พี่ไปจัดการกันเอาเองนะ
เฮ้ย
ไปจัดการกันเอาเอง
ตอนนี้เขากำลังทะเลาะกันเหรองั้นเดี๋ยวผมไปสืบมาให้คุณรอดูในคลิป
ไปเลยไปเลย
ได้ฮะ
ไม่อยากรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไร
เพราะอันเนี้ยผมถามแล้วคือเขารักกันจริงเขาเช็ดหน้ากันขนาดนี้แล้วผมเชื่อว่าคัดกล้องนี่หรือเอากล้องหลบเขาหอมแก้มกันแล้วแหละจริงๆทุกคน เดี๋ยวเอากล้องลงลองเอากล้องลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นถ่ายอยู่นะเฮ้ยเฮ้ย จริงโอเคเดี๋ยวผมกลับมาดูคู่คุณต่อ
นี่เรียกว่าแอบถ่ายเหรอนี่มันเรียกว่าแอบ
อันนี้ดูเลย เขาเดินเฉียดกันเว้ย
เขาเดินเฉียดเขาเดินผ่านไป
เขาเดินผ่านไปแล้วไม่คุยกันเลยอะ
เกิดอะไรขึ้น
วันนี้มีใครทะเลาะกันหรือเปล่า
ไม่มีฮะ
ไม่เขาถามว่าคู่แบงค์กับยาดาเป็นไงมาถามคู่ไปเออไง
มันทะเลาะกันเลยตอนนี้คุณทะเลาะ
เขาทำงานเฉยๆ
เฮ้ย
ทำงาน
เหมือนกับเดินผ่านกันเลย
คุณเป็นอะไร อย่ายุ่ง
อย่ายุ่งอย่ายุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ไม่ได้ผมต้องรู้
พี่อยากรู้พี่ต้องไปถามเขาผมไม่รู้นี่ไงเขาก็อยู่เนี่ย
เดี๋ยวคุณลองไปคุยนะผมอยากเห็น moment ได้ป่ะแบบไหนลองผมอยากเห็นเขาคุยกันน่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าเราทะเลาะกัน
เหมือนทะเลาะเลยอ่ะ
ไม่ได้ทะเลาะ
เขาทำงาน
จริงเหรอแบบ
ผมไม่อยากยุ่งไงเดี๋ยวหัวร้อน
จริงเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บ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 
มีอะไรค่อยๆคุยกัน
พี่แค่ถามไม่เฉยยาดา
มีอาวุธด้วยพี่ผมกลัว
เมื่อกี้คือจะยิงพี่นะไม่เสยขึ้นอย่างเงี้ยเลย
ไม่ยิงหรอกเจ้ายาเขาไม่ยิงเด็กน่ารักเด็กน่ารักเด็กน่ารักคนเนี้ย
เฮ้ย
เด็กน่ารัก แต่วันนี้เขาเครียด
ทำไมเครียดอะไรฮะ
เขาต้องรีบทำงานเพราะเพิ่งรู้ว่าต้องทำงานตอนเช้าเครียดเลย
เขาตั้งใจทำงานไง
ตั้งใจผมก็ตั้งใจผมก็เครียดเหมือนกัน
จริงเหรอ
รู้ว่าลูกค้าเรียก
เวลาเขาอยู่ในกองพลังงานนี่คือเขาแบบงานจริงๆนะเขาจะแบบไม่มีแบบมันหนุ่งหนิงกันแบบอะไรกันเลยก็คืองาน
ผมก็หนุ่งหนิงนะปกติก็มีบ้างนะ
เฮ้ยโชว์สักช็อตได้ไหม
แต่ว่าอันนี้โฟกัสงานก็เลย
หนุ่งหนิงของผมก็1-2อัพฮุกอะไรเงี้ย
เชื่อหรอกคุณเป็นคนอย่างนั้น
แต่คู่คุณน่ารักนะคู่คุณน่ารักมาก
ขอบคุณมากครับเขาก็จะเป็นเด็กดีอย่างนี้แหละ ส่วนผมก็ทำงานของผมไป
เฮ้ย
แต่
พูดจริงแล้วแหละ
แต่ไม่ใช่
คุณยังปากแข็งไม่เป็นผมเหรอคุณเนี่ยผมอะไรแค่คู่เดียวได้ไหมทุกวันนี้ผมยังอยู่รอดมา10 ปีเนี่ยกับคู่เนี้ย
ผมสาบานเลยนะว่าคู่เนี้ยเขาจะแต่งงานกันแล้ว เขาจะแต่งงานกันแล้ว
จริงหาวันอยู่เนี่ย
ที่ทับทิมอยู่หน้ากล้อง พอถึง
พอคัดกล้อง
หลังกล้อง
ใหญ่เลย
ขอโทษนะพี่เอกกินข้าวนะ
แบงค์ความจริงดิพี่เขิน
เฮ้ยเอกวันนี้
พูดได้หมดเลยพูดได้หมดเลย
แบบนั้นเหรอ
วันนี้ไปหลุยอะไปหลุยอะ
จริงทับทิมเห็นไหมเนี่ยคนภายนอกเขาบอกหมดแล้ว
ไม่ได้ทำแบบนั้นจริง
ๆเขาเรียกว่าคู่รัก top spender ครับ
ทำยอด เฮ้ยเข้าร่มหน่อยผมขอถามประโยคนึงแบงค์ชอบสีอะไรครับ
สีน้ำเงินฟ้า
สีฟ้า
แล้วก็มีเอียว
ถูกม่วงครับ
เฮ้ยผมไม่ถามใช่ไหมฮะ ถึงว่าผมสีม่วงดูดิ
เฮ้ย ไม่อยากจะโชว์ขนจักรแล้ ขนจักรแล้ดำ
เฮ้ยเขารู้ใจกันจริงผมถามหน่อยแล้วยาดาชอบกินอะไรฮะ
คือเขาจะไม่รู้ตัวเอง เขาจะเดี๋ยวหมูกระทะเดี๋ยวชาบูแต่มันมีอยู่สองอย่างอะที่เขาชอบกิน
อะไร
บางวันพอผมตอบชาบูเขาจะตอบหมูกระทะ
เอ้านี่เขาเรียกว่ากวน
ใช่ ถ้าใน TikTok ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าเขาชอบหมูกระทะแต่จริงๆแล้วไอเนี้ยกินชาบูเก่ง
แล้วแบงค์ชอบอะไรฮะน้องยาดา
ชอบหนูชอบหนูชอบหนู
เอาลงเอาลงเอาลงแบงค์
จบแล้ว
ตัดออกจบแล้วเลิกไม่ล้อเล่นครับคำว่าล้อเล่นตัดออกให้หมดให้เปลี่ยนเป็นจริงนะจริงนะแล้วตัดต่อใส่ซาวเข้าไปแล้วทับทิมชอบใครอ่ะ
ชอบเอกครับ
พูดหน่อยสิแล้วเราจะได้ซีนชอบใคร
คนถามว่าชอบกินอะไรหรือเปล่า
ไม่ชอบใคร
เอาชงคู่ตัวเองแหละ
ชงหน่อยเร็ว
ชอบยาดายาดาน่ารัก
เอ้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่เขาถามกูนู่นนั่นนี่ฮะผมก็ยังไม่ได้ตอบว่าผมอะไรไงผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นอะไรน้องเขาก็ไม่ตอบแต่น้องเขาหยอดผมมา
หยอดเลยเหรอ
ผมบอกว่าเขาถามว่ากูชอบอะไรนี่เขาตอบเองเลยว่ากูชอบเขา คือเป็นอะไรที่ปลาล่ำปลาเหลือ แล้วกูชอบ
แล้วกูชอบใคร
ฮะ
แล้วกูชอบใคร
มันไม่ปฏิเสธ
ก็มีอยู่คนเดียว
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใคร
ใคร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 
โอ้ยเดี๋ยวก่อน อครับ
โอเครู้เรื่อง
อุ๋งอิง
ว่าที่นายก
เป็นต่อไปเลย
โอเคฮะทุกคนก็เดี๋ยวไปรอดูในคลิป SPD ครับว่าเรามาทำรายการกับ Arena Breakout ดูดิเขาเตรียมเต็มเลยฮะแต่ที่แน่วันนี้ผมจะไม่เป็นลมครั้งที่แล้วนะฮะ
ตอนเช้าพี่เขาเป็นลม วันนี้ผมเตรียมให้ร่มเยอะพี่
เต็มที่
ต้นไม้มีแต่ต้นไม้
วันนี้ผมบอกเลยไม่มีเป็นลมแต่มีงูพิษ
อุ้ย
ไม่เขา
ทำงานก่อนทุกคน
โอเคให้จะทำงานครับไปครับไป
ขอบคุณนะคะยาดา
ทำไมครับ
อย่าให้ได้แอบดูมีโมเมนต์ตลอดคู่นี้มีตลอด
ฟังก่อนผม
เขาไหวตัวทันแล้วมีคนเห็นนะเอาอะไรมีคนเห็นนะ
A few minutes later.
คนด้วยเหรอ
ขนาดนั้น
เหรอ
ยังมีเนาะ
กล้องอันนี้อันตราย กล้องนี้แอบตลอดเลย
เนี่ยเดี๋ยวทีมงานผมเข้าไปดูสมรภูมิสมรภูมิเลย
ผมไม่ทำอะไรแล้วยืนนิ่งๆ
แข่งกันเสร็จเรียบร้อยนะคะคุณคนตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาจากเกมกันแล้ว แต่ว่าผลเป็นยังไงทุกคนก็ไปดูในช่อง SPD นะคะ
ไม่ดูไม่ได้
ได้ที่หนึ่งก็ได้
บอกเลย SPD จัดยิ่งใหญ่มากนะแบบโคตรใหญ่ฮะอลังการงานสร้างฮะแต่ที่สำคัญครับอยากเล่น Arena Breakout ครับโหลดได้ที่ iOS และ Android ครับดูไปเล่นไปโหลดไปครับทุกคนก็วันนี้ครับเราก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนนะก็ขอไปพักกันก่อนนะครับทุกคน
ไปเล่น Arena Breakout ในมือถือ
ใช่ครับ
ดีกว่าทุกคน
ต้องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย